กินแล้วสดชื่นสดชื่นแบบฉ่ำใจ สตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าสตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าลาฟรุตต้า เดี๋ยวนี้เอ็นจอจะมาจออย่างเงี้ยทุกวันเลยนะ ใช่เลยที่เราตามหาต้องลาฟรุตต้าไปเลยทั้งใจ ฉ่ำใจกินเลยก็ฉ่ำมันคือเรื่องสักไขมันตั้งแต่ฉ่ำอย่างนี้ต้องลองเดี๋ยวนี้กันเปล่า สตาร์สตาร์ลาฟรุตต้ากินแล้วสดชื่นสดชื่นแบบฉ่ำใจสตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าสตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าลาฟรุตต้า เดี๋ยวนี้เอ็นจอจะมาจออย่างเงี้ยทุกวันเลยนะ ใช่เลยที่เราตามหาต้องลาฟรุตต้าไปเลยทั้งใจ ฉ่ำใจกินอะไรก็ฉ่ำมันคือเรื่องสักไขมันตั้งแต่ฉ่ำอย่างนี้ต้องลองเดี๋ยวนี้กันเปล่า สตาร์สตาร์ลาฟรุตต้ากินแล้วสดชื่นสดชื่นแบบฉ่ำใจสตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าสตาร์สตาร์ลาฟรุตต้าลาฟรุตต้า
และนี่คือต้าอู่เอิญ ส่งเสียงหน่อยแล้วส่งเสียงหน่อยแล้ว
ฉ่ำใจกินอะไรก็ฉ่ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฉ่ำอย่างนี้
เสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ด้วยน้องๆนะฮะ ทีมแดนเซอร์และผู้ที่โชคดีครับจาก TikTok Challenge ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากโอ้ยสวัสดีครับต้าอู๋สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องเอิญขอบคุณมาก หล่อไหม น่ารักไหม น้องเอิญเอิญล่ะน่ารักไหมจ๊ะ
สวยกินคน
สวยกินไอติม
เอากินไอติมได้
มา
เอางี้ดีกว่าสวยกินคนที่กินไอติมอีกรอบหนึง
เฮ้ย
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะนันฟาติมานะคะ
ครับ
แดดร้อนนี่ต้องยกให้เมืองไทยนะแต่ถ้าน่ารักกับใครต้องยกให้เอิญเอิญ ได้นะได้ไหม
ได้เลยครับพี่มุกนี้
นะครับเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ต้าอู่ทักทายนับดาวไดโน่อย่างเป็นทางการดีกว่ามา
ได้ครับสวัสดีครับต้าอู่พิทยานะครับ
เย้
หู หู
โอเคเก็บเสียงไปก่อนยังไงฮะ
คือ จริงๆเนี่ยผม อันเนี้ยผมชุ่มฉ่ำเพราะว่าไม่ใช่เพราะอากาศนะฮะแต่เพราะแฟนคลับทุกคนเลยครับ
เอ้ ย
คือพี่ๆแฟนคลับให้ความอบอุ่นอย่างดีใช่ไหมคะ
ใช่
จริงจริงจริงแต่จริงต้าอู่นี่มองแรกๆว่าน่ารักเนาะแต่พอมองไปสักพักตกหลุมรักเฉยเลยอ่ะ ดีอ่ะ
พี่มีมุกเยอะเหมือนกันนะคะ
ชอบชอบชอบเพื่อต้าอู่พี่ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับพี่
โอเคบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจเนาะที่ได้เจอกับต้าอู่กับน้องเอิญซึ่งทั้งสองคนตอนนี้กำลังฮอตเลยเนาะงานก็เยอะอย่างเอิญพี่ก็ดูใน TikTok ประจำลายเต้นดีมากส่วนต้าอู่ตอนนี้ผลงานเยอะมากคือฮอตมากๆถูกไหม
ฮอตมากๆเลยครับช่วงนี้นะฮะ
หมายถึงงานเยอะงานฮอต
อากาศครับก็เลยเชิญชวนทุกคนมาชวนมาที่นี่เลย LAFRUTTA ฉ่ำใจปาร์ตี้
สุดยอด เย้
ใช่ค่ะ
วันนี้มี Chinese fan มาด้วยไหม Chinese fan make some noise ต้าอู่ช่วยปู่ช่วย โอ้โหมีเหมือนเป็นเคออ้ายนะครับผม
我可爱吗？
เย้
น่าอาย 我们吗
สุด
很棒。
好的
Say hello to international fans yeah here นะครับ
เย้好的好的很好很好เอาแหละต้าอู่กับเอิญเอิญขา
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทั้งสองคนทำเยอะมากเลยเนาะมีเวลาถึง4 ทุ่มเอามา ซับ
มันได้อยู่แล้วอ่ะพี่ชายพี่ชาย
ก่อน เอ้ย อะไรกันน่ะ
ขอบคุณมาก
นี่มาเดี๋ยวพี่เก็บให้เดี๋ยวพี่เก็บให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยไม่เป็นไรพี่ จะได้ผมเกรงใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จะเอาไปประมูลต่อด้วย อ่ะประมูล
คือมันเป็นเขาเรียกว่าของที่ไม่มีค่าแล้วเพราะว่าผมให้หัวใจแฟนคลับผมไปหมดแล้ว
มา ทำไมอ่ะ มี โอ้โห
ของอะไรพวกนี้ไม่มีค่าทั้งนั้นหรอกที่พี่จะให้เขาไปมันก็เป็นสิ่งที่สกปรกเปล่าๆเอาสิ่งที่สะอาดจากผมไปดีกว่า
ครับผม โอ้โหสุดยอด แล้วแบบ
โอ้ย
แล้วต้าอู่เดี๋ยวจะให้ต้าอู่กับเอิญเอิญเป่ายิงฉุบกันเหมือนเดิมก่อนว่าใครจะได้เล่นก่อนเล่นหลังแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายกติกาดีไหมอ่ะมาต้าอู่เอิญเอิญเป่ายิงฉุบมา
ห้ามแพ้ละ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ได้ไหม
เอาอุตส่าห์อ่อนให้เนี่ย
ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยางยิงยาว
เอ้ยเอาใหม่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 
ได้ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ต้าอู่คุณแม่นมากอ่ะคุณชนะคุณเลือกคุณจะเล่นก่อน
พี่หมูชอบแกล้งอ่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นให้ก่อนรอบนี้
โอเค
โอเค
ปรบมือหน่อยแล้ว
พี่ชายที่ดี
moment พี่น้อง
ไปไหน
moment พี่น้อง
ไปไหน
ไปยืนดูไง
นี่
อ๋อไปอยู่นี่เหรออ๋อใช่ถูกแล้ว
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร หนูว่าต้องยืนฝั่งนู้นแต่ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งนี้ก็ได้
ยืนกับพี่ก็ได้บ๊ายบาย
กติกา
เดี๋ยวไปอยู่ด้วยนะคะ
ได้
แป๊บนึง
กติไม่เป็นไร
ได้
ขอเตรียมใจก่อน
มันงานเราไม่มีแบบแผนไม่ได้ทางการสนุกใช่นะฮะ
ชิวๆพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหม กติกานี้ง่ายมากมีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นให้เหมือนเดิมเลยอ่ะมอบให้ทีมที่แพ้ก่อนมอบให้ทีมที่แพ้ก่อน ชอบ costume อ่ะทีมที่แพ้มาก่อนเลยฮะทีมน้องมาเดินแพ้เนาะเดี๋ยวให้น้องเดินมอบหมวกก่อนต้าอู่มานี่ก่อนเลยต้าอู่มา
ขอบคุณนะคะพี่
อ๋อเดี๋ยวน้องเอิญรับหมวกนะครับ
ใช่
วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา
สุดยอด กิจกรรมเราเหลือเยอะมากบอกเลย อ่ะถอดก่อนเดี๋ยวต้าอูกับเอิญเอิญถอดได้เลยถอดได้เลยเข้าใจเข้าใจ เข้าใจดีไหม ทีมหนูมีความเป็น fashionista มาก
สนุกกันไหมคะทุกค น
มีความเป็น costume
สนุกที่เห็นว่าเราแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออเฮ้ยแต่ได้อยู่นะเอิญเอิญพี่ว่าน่ารักนะเออน่ารักน่ารักน่ารัก
จริงเหรอเมื่อกี้เหรองั้นหนูอยากลองแฟชั่นแบบให้พี่แต่งตามแบบนั้นได้ไหม
แต่พี่ว่าอันนี้มันเข้ากันนะแว่น
เออ น่ารักน่ารักน่ารัก
ขอบคุณนะครับ
ชอบชอบไปเต็มตัวก่อนโอ้ วันนี้คุ้มเนาะ คุ้มจริง โดยเฉพาะคนที่แบบมาด้านหน้า
เขาเล่นมุกมุกนี้ใช่ไหมใช่ใช่ไหมครับ อุ้ยมา
อ่ะมา
ช่วยกันร้องไปด้วยกันนะฮะ โอเค
ตื่นเต้นอะ
ลาฟุตต้าไงร้องง่ายเพลงนี้ เดี๋ยวนี้ enjoy นะ โอเคไหมฮะ
ว่าไงคะทุกคน
ช่วยกันมา
เดี๋ยวนี้ enjoy กันนะใจอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะ ใช่เลยที่เราตามหาต้องลาฟรุตต้าไปเลยทั้งใจ ฉ่ำใจกินเมื่อไรก็ฉ่ำ
หมดห่วงเรื่องแฟตไขมันต่าง
ฉ่ำอย่างนี้ต้องลองดูนี่หรือเปล่า
ว่าไงว่าไง
สตาร์สตาร์ฟรุตต้ากินแล้วสดชื่นสดชื่นแบบฉ่ำใจ สตาร์สตาร์ฟรุตต้าสตาร์สตาร์ฟรุตต้าลาฟรุตต้า
เย้ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เป็นแค่น้ำจิ้ม
ใช่
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโชว์ของจริงแล้ว
มา
เดี๋ยวพี่ให้เอิญไปเตรียมตัวก่อนเพราะวันนี้น้องเขาไม่ได้มาเปล่าๆ น้องเขาพก skill อันเทพและสูงส่งมาด้วย
โอ้พี่หนูกดดันพี่ใจเย็น
โอเคเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้น้องเอิญแป๊บนึงนะฮะ
โอเค ได้ค่ะ สู้ๆค่ะพี่
เป็นเรื่องของเราเลยดีกว่า ไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมาก ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่อารักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของหัวใจ เธอคงเข้าใจเขาสักวันว่าไง ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้ เขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป แล้วทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าก็ซ่อนไว้ไม่ไหว เธอใช่ไหมที่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร เธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลา ถ้าเธอมาไปให้เธอรู้ เป็นไรไหม เธอก็ซ่อนไว้ไม่ไหว เธอใช่ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ช่วยกันทายโน้ตนะว่า ถ้าวันหนึ่งจะได้รู้ เธอฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปไม่เก็บรักไว้ข้างใน เธออยากกอดขาได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ เธอเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป เธอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม เธอก็ซ่อนไว้ไม่ไหว เธอใช่ไหม ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ ว่าไง全心全意
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is ooh la la, it's true la la. Oh, you should be running. Oh, you keep me coming for you.
Right in Miami, the I was at the summer and rain dripping on me. Before I even look around, la la la. Before I ooh la la la, yeah. Oh, so proud of moonlight. Her body fit right in my hands, take it as sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. Before I ooh la la la, yeah.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is ooh la la, it's true la la la. Oh, you should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave you, but every touch is ooh la la, it's true la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for you. I don't know how to. There's just some things that never change. You say we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. 'Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. Oh, open your lips and gas me, hold on your tongue. All of your kisses deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is ooh la la, it's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know
I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave you, but every touch is la la la, it's la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I can't be fire.
All along I've been coming for you. And I hope it meant something to you.
Call my name, I'll be coming for you. Coming for you.
Coming for you.
For you, for you.
Cause now that I need to love me.
Oh, I should be running.
Oh, you know they coming for you.
เย้ โอ้ เคมีเข้ากันได้ดีมากเลยเนาะใช่ไหมแม่เนาะ สมแล้วการแบบมา
ชอบอย่างนี้มองให้รู้กัน
ออกงานคู่เนาะ สุดยอดสุดยอด เน่ มา ช็อตนี้เดี๋ยวใครมี prop
ที่ฉันที่ส่งไป
มีอะไรส่ง mini heart อะไรได้เต็มที่เลยนะ ช็อตเนี้ยถ่ายเหมือนแบบกูฟี่
ลา
นี่ สุดยอดจริงๆวันนี้กิจกรรมของเรา ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดใจเย็นๆอ่ะทำ เดี๋ยวทำท่าลาฟุต้าดีไหมเนาะอันนี้นะวันนี้เราแบบซ้อม
กิจกรรมเลยไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมน้องเอ๋ย
ยัง